You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเค มากันใน2แม่ลูกถุงมือยางนะครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับครับก็ตัวSTGT นะครับกำไรออกมาอยู่ที่ 4,800 ล้านนะครับกำไรปกติซึ่งต่ำกว่าที่เราแล้วก็ Consensus ทำเนี่ยประมาณ 8-11% นะครับ หลักๆเนี่ยมาจากตัว ASP ที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับแล้วก็ตัว Cost ที่สูงกว่าที่คาดนะครับแล้วก็ตัว SG&A ที่สูงขึ้นด้วยจากค่าระวางเรือนะครับ ก็ในไตรมาสเนี้ยตัว ASP เนี่ยอยู่ที่ 46.5 เหรียญนะครับซึ่งลดลงประมาณ 36% Q on Q นะครับ ถึงแม้ว่าตัว Volume เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 24% นะครับแต่ว่าพอ ASP มัน ลดลงเยอะกว่าเนี่ยก็เลยทำให้ตัวรายได้เนี่ยปรับตัวลดลงประมาณ 16% Q on Q นะครับแล้วก็ถ้าเรามาดู Margin เนี่ยก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับมาอยู่ที่ประมาณ 52% นะครับจากไตรมาสที่ผ่านมาอยู่ที่ 68% นะครับ ก็พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ กำไรก็แน่นอนว่าปรับตัวลดลง นะครับ ตัวของ Q4 เนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่กำไรจะลดลงไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมลองดูราคาขายของถุงมือยางของเขาเนี่ย มัน ต่ำกว่า quarter 3อีกประมาณ 10% นะครับณเมื่อวานนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในอีก2เดือนที่เหลือก็เป็นไปได้ว่ามันจะลดลงไปอีกนะครับแล้วก็ฝั่ง volume เนี่ย ทาง management เนี่ยเคยไกด์ไว้ว่า Q4 เนี่ย คาดการไว้ที่ 9,500 ล้านชิ้นนะครับแต่ในขณะที่ Q3 เนี่ยเพิ่งจะอยู่ที่ 7,000 ล้านชิ้นเองเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเป็นไปได้ยากที่ volume จะขึ้นไปขนาดนั้นนะครับแล้วก็ดูจาก track record ใน2 quarter ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ออกมา under ไอ้ตัว guidance ที่ผู้บริหารเคยให้ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยคิดว่า Q4 เนี่ยมีโอกาสที่ กำไรจะลดลงไปได้อีกนะครับก็ คำแนะนำตอนนี้เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายๆมี analyst meeting เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับซึ่งเรามองว่าตอนนี้กำไรเนี่ยดูมี downside ต่อ forecast ของเรานะครับก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงตัวนี้ไปก่อนครับเพราะคิดว่ายังมี downside อยู่ครับ
โอเคแล้วมาที่ตัวแม่ครับ
ส่วนตัวแม่เนี่ยออกมาดีนะครับซึ่งค่อนข้างน่าแปลกใจเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวลูกจะดึงลงมาตัวแม่ก็ยังทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็กำไรปกติอยู่ที่ 3,800 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 62% year on year แต่ว่า Q on Q ลดลงประมาณ 27% นะครับซึ่งออกมาสูงกว่าที่เราแล้วก็ Bloomberg Consensus ทำเนี่ยประมาณ 7% นะครับเราทำไว้ที่ 3,500 ล้านนะครับ หลักๆมาจากตัวอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวASP ที่สูงขึ้นจากฝั่งของยางธรรมชาตินะครับ ก็ ฝั่งของยางธรรมชาติเนี่ยถ้าเราดู revenue เนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 110% year on year แล้วก็ 5% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ประมาณ 18,000 ล้านนะครับ ซึ่ง ไอ้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆคือ sales volume ของ Q เนี้ยเทียบกับ Q2 ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะ flat นะครับแต่ว่าตัว ASP เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 5% นะครับ ซึ่งพอ ASP เพิ่มขึ้นปุ๊บไอ้ตัว margin ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่ง margin ใน quarter เนี้ยเป็น record high ของเขานะครับอยู่ที่ 13.6% อันนี้คือแค่ฝั่งของยางธรรมชาตินะ 13.6% เทียบกับ Q ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 12% นะครับเพราะฉะนั้นพอ margin เพิ่มขึ้นกำไรทางฝั่งของยางธรรมชาติมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับ ทางฝั่งถุงมือยางก็แน่นอนว่า มาดึงลงนะครับแล้วก็ outlook ของ quarter 4นะเราคิดว่า ตัว STA เนี่ยจะดีกว่าตัว STGT นะครับเพราะว่ากำไรจะลดลงน้อยกว่า นะครับเพราะว่าใน quarter 4เนี่ยเราคิดว่าธุรกิจยางธรรมชาติเนี่ยจะเป็น peak ของปีของเขานะครับทั้งในแง่ของ volume แล้วก็ในแง่ของราคา นะครับ
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าราคาน่าจะขึ้นแล้วก็ตัว volume ก็น่าจะขึ้นจาก การ recover ของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับในขณะที่ supply จากทางอินโดเนี่ยน่าจะลดลงตาม seasonal นะครับ ก็ คือถ้าให้เลือก2ตัวนี้เราชอบตัวแม่มากกว่าตัวลูกนะครับ
อืม
แล้วก็ทั้ง2ตัวมีประกาศจ่ายปันผลนะครับตัวละ 1.25 บาทนะครับซึ่ง ของตัวแม่เนี่ยคิดเป็น yield ประมาณสัก 4.2% แล้วของตัวลูกเนี่ยคิดเป็น yield ประมาณ 4.7% นะครับ XD วันที่19แล้วก็จ่ายวันที่7กับวันที่ 7กับวันที่8เดือนหน้าครับ
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางคุณทันมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนนะคะ เราเริ่มที่ TU ก่อนนะคะ ก็เมื่อวานนี้มีการรายงานกำไรในไตรมาส 3 นะคะ ออกมาที่ 1,900 ล้านบาทนะคะ ลดลงประมาณ 6% year on year แล้วก็ 17% quarter on quarter นะคะ ตัวเลขดีกว่าที่เราทำไว้เล็กน้อยนะคะ ประมาณ 5% หลักๆ เป็นเรื่องของ one time นะคะ เกณฑ์ที่เข้ามาเป็นการรับรู้ insurance claim ในไตรมาสนี้ประมาณสัก63 ล้านนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเรื่องของ FX gain นะคะ ในไตรมาสนี้ประมาณ 330 ถ้าหัก 2 รายการนี้ออกไปนะคะ ตัว Core Operation ของ TU จะอยู่สักประมาณ 1,500 ล้านนะคะ ก็ลดลง 28% year on year แล้วก็ 31% quarter on quarter นะคะ ในเชิงของ year on year เนี่ยมันถูกกดดันด้วยค่าใช้จ่ายค่าระวางนะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะในไตรมาส 3 นะคะแล้วก็มีเรื่องของส่วนแบ่งกำไรนะคะที่มาจาก บริษัท ร่วมนะคะก็คือ Avanti Feed แล้วก็ที่ Red Lobster นะคะมันจะมีประเด็นเรื่องของพวก ค่าใช้จ่ายในการ operation ที่เพิ่มขึ้นนะคะในกรณีของ Red Lobster เพราะว่าตอนนี้เนี่ย operation ที่นั่นก็เปิดให้บริการ ภายในร้านเต็ม 100% ละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการจ้างงานนะคะพนักงานเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นซึ่งก็เลยมี loss ที่เกิดขึ้นในไตรมาส 3 ประมาณสัก63 ล้าน ส่วนเรื่องของ Avanti เนี่ยก็จะเป็นประเด็นในแง่ของ operation โดยรวมที่ซอฟต์ลงเนื่องจากผลกระทบจากโควิดแต่ว่าถ้าดูในเชิง quarter on quarter ก็ไม่มีประเด็นเรื่องของ การ recall สินค้านะคะที่เป็นค่าใช้จ่าย เพิ่มเติมเข้ามาในช่วงไตรมาส 2 ปีที่แล้วนะคะส่วนภาพรวมของearning ในเชิง quarter on quarter ที่ปรับลดลงเนี่ยเป็นส่วนของ margin นะคะในส่วนของสินค้า ทูน่ากระป๋องนะคะที่มี margin ลดลงแล้วก็เป็นส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะที่มี margin ลดลงซึ่งได้รับผลกระทบจากเรื่องของการปิดโรงงานชั่วคราวนะคะซึ่งเป็นผลกระทบจากโควิดในช่วงปลายไตรมาส 2 ต้นไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะคะณตอนนี้เนี่ย operation โดยรวมก็กลับมาดำเนินการได้ตามปกติละนะคะ สิ่งที่เราเห็นในไตรมาส 3 เนี่ยก็คือว่า ยอดขายของส่วนทูน่ากระป๋องเนี่ยมันก็ปรับตัวลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะประมาณสัก 8% เนื่องจากว่า ความต้องการสินค้าเนี่ยมันก็จะกลับสู่ระดับปกติหรือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นเลเวลก่อนโควิดมากขึ้นนะคะจากที่ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมี demand ที่สูงผิดปกตินะคะซึ่งสะท้อนถึงในช่วงของที่มีความกังวลจากโควิดในช่วงที่ผ่านมานะคะ ส่วนในทางกลับกันนะคะสินค้าในกลุ่ม Frozen นะคะพวกกุ้งหรือว่าอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ยก็ได้รับผลบวกจากการกลับมา operate ส่วนของพวก food service นะคะพวก restaurant ต่างๆที่เริ่มคลายความกังวลแล้วก็กลับมาเปิดได้มากขึ้นนะคะ อาหารสัตว์เลี้ยงก็เช่นกันนะคะ volume ตกไปแต่ ปรับราคาได้นะคะก็เลยทำให้เซลล์ไม่ค่อยได้รับผลกระทบนักยังทรงตัวได้ quarter on quarter นะคะ
อืม พี่ทิพย์ผมถามนิดนึงครับถามพี่ทิพย์ว่า
ค่ะ
<coughs> คือเข้าใจว่ามา TU มีหลายธุรกิจนะพี่แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาด้วยเนี่ยคืออยากรู้ว่าคือกลับกลายเป็นว่าตอนสถานการณ์ที่มันกำลังจะออกจากโควิดนะครับอย่างน้อยคือเรื่องเรือมันก็จะดูดีขึ้นเรื่องค่าเรืออะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่อง
อืม ค่ะ
demand นะพี่มันจะ soft ลงไหมครับเมื่อเทียบกับช่วงโควิดที่มีการแบบโหกินแบบมันมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสะสม
ค่ะ
สินค้าแล้วก็สั่งออเดอร์เป็น pent up กันเยอะมากครับคือสมมติไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไปโควิดเริ่มคลี่คลายอย่างเงี้ยพี่ทิพย์มองว่าตัวนี้มันจะ
อืม ค่ะ
square ไหมครับหรือมันจะบวกลบยังไง
คือ demand โดยรวมมันก็จะเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่าปัญหาของ
อืม
เรื่องของความกำไรเนี่ยมันจะต่างกันในแต่ละกลุ่มสินค้านะคะซึ่ง
อืมครับ
บังเอิญว่ากลุ่มสินค้าอาหารกระป๋องเนี่ยจะเป็นกลุ่มสินค้าที่มี margin ดีกว่าเมื่อเทียบกับสินค้ากลุ่ม frozen นะคะสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้มันก็เลยจะเป็นลักษณะของ
อืม
margin เนี่ย มันปรับตัวลดลงเนื่องจาก mix ของสินค้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ในแง่ของ
ครับ
seasonal ของสินค้าแต่ละประเภทมากขึ้นแต่ว่าในเชิงของ short term เนี่ยประเด็นก็คือว่า มันอาจจะเป็น seasonal low สำหรับสินค้าส่งออกรวมไปถึงoperation ของ Red Lobster ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นอย่างที่เรามองว่าในไตรมาส 4 เนี่ยอาจจะมี pressure จาก cost ที่เพิ่มขึ้นนะคะ margin ที่ลดลงแล้วก็ค่า freight อาจจะไม่ได้สูงขึ้นกว่าไตรมาส 3 แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงมากเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะใน short term ก็อาจจะ
อืม
ขาด catalyst ระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยทุกอย่างจะกลับสู่ภาวะที่เหมือนกับ ใกล้ๆปกติหรือว่า pre covid เนี่ยทุกๆอย่างก็จะ normalize มากขึ้นสิ่งที่เราจะเห็นจาก TU ก็จะเป็นในแง่ของการ improve ในแง่ของ sale
ครับ
แล้วก็เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายที่อย่างที่บอมเล่าไปก็คือเรื่องของ freight ที่ลดลงคือทุกอย่างมันจะเริ่ม
อืม
normal แล้วก็เราจะเห็น operation ที่ กลับมาสู่ปกติแล้วก็กำไรกลับมาสู่ปกติส่วน growth เนี่ยก็จะมาจากเรื่องของสินค้าใหม่ๆแล้วก็ตัว improve ตัว efficiency ต่างๆนะคะก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ
อืมทีนี้ผมถามพี่ทิพย์ถาม overall เลยเพราะผมรู้สึกว่ากลุ่มนี้มันเล่นยากมากเลยพี่ทิพย์
อืม
TU CPF GFPT TFM อะไรพวกนี้ให้พี่ทิพย์เลือกสักตัวหนึ่งเนี่ยมันคือผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเลือกยากมากแล้วหุ้นทั้งกลุ่มนี้มันไม่ไปไหนเลยอะพี่เอาพี่ทิพย์มองกับกลุ่มนี้ยังไงแล้วให้เลือกให้นักลงทุนตัวหนึ่งนี่เลือกตัวไหนดีครับ
ค่ะ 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 ณตอนนี้นะคะก็
เอา Q4 เอา Q4 ครับ
ภาพของการ Q4 เนี่ยมันเป็น outlook ของคนที่ อาจจะอันที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่า ค่าเงินเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่มี portion การส่งออกมากๆนะคะหรือว่ามี exposure กับค่าเงินมากๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์บ้างนิดหน่อยนะคะก็จะเป็นส่วนของ
ก็จะโดนเลย
TU และ Asian เนี่ยอาจจะเสียประโยชน์จากตรงนี้นะคะแล้วก็เป็น seasonal low ของการส่งออกด้วยอันนี้เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เราตัดไปอาจจะยังไม่ได้น่าสนใจมากในช่วงไตรมาส 4นะคะในทางกลับกันนะคะกลุ่มที่ น่าจะได้ประโยชน์จากการคลายล็อกแล้วก็มีสัดส่วนของรายได้จากกลุ่มที่เป็นในประเทศมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ขายสินค้าประเภท livestock นะคะก็จะมี CPF แล้วก็ GFPT เนี่ยเริ่มน่าสนใจเพราะว่าจากที่เรามี ทำ report ในส่วนของ bi-weekly เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวราคาหมูนะคะแล้วก็ไก่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็สอดคล้องกับ
อืม
timing ของการ คลายล็อกดาวน์เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็positive news จากเรื่องของการมีวัคซีนมียารักษานะคะโควิดทำให้คนค่อนข้างคลายกังวลเรื่องของการที่จะกลับมาระบาดรอบต่อๆไปเนี่ย ไปลงไปได้เยอะนะคะอันนี้
ครับ
เราคิดว่าณตอนนี้ แนวโน้มของฝั่ง livestock เนี่ยดูดีกว่านะคะแล้วก็ในขาของต้นทุนเรื่องของราคา feed เองเนี่ยเรื่องหมายถึงที่เกี่ยวข้องกับพวกถั่วเอยข้าวโพดเอยพวกกลุ่มนี้ก็ดูไม่ได้มี pressure เพิ่มเติมอันนี้เริ่มน่าสนใจราคาเทรดอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำเราคิดว่าระยะนี้หุ้นกลุ่มนี้เริ่มน่าจะทยอยสะสมได้จากราคาที่อยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะ
เริ่มดีละ ดีละ
มา low value นะคะ low valuation นะคะ
ครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เตรียมกับพี่ทิพย์เลยนะไม่ได้มีหลังบ้านนะแล้วผมมาคิดเหมือนพี่ทิพย์เลยว่า GFPT เนี่ยไตรมาส4เนี่ยหรือแม้กระทั่งถือข้ามปีเนี่ยน่าสนใจเพราะ
ค่ะ
Q3 เนี่ยผมว่ามันน่าจะ bottom out ไปแล้วแหละแล้วก็ sentiment หลายๆอย่างของ GFPT เนี่ยผมว่าค่อยๆดูดีขึ้นแต่ก็ต้องบอกนะมันจะไม่ใช่ V shape recovery เลยนะแต่ว่าเริ่มกลับน่าสนใจกับราคาปัจจุบันตรงนี้ที่มันยังไม่ไปไหนเลยสำหรับตัว GFPT อันนี้เห็นด้วยนะครับก็
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขอเห็นโมเมนตัมที่มันเริ่มฟื้นกว่านี้อีกนิดนึงแต่ผมว่าปัจจุบันตอนนี้ใครรับความเสี่ยงได้สูงมากๆนะผมว่าหนึ่งในหุ้นที่คุณอาจจะสามารถถือข้ามปีได้นะแล้วเราก็ไม่ค่อยพูดถึงมันเลยนะคือ GFPT นี่แหละนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็เลยมีการแนะนำเป็นในฝั่งของตัวกลุ่มก่อสร้างนะครับซึ่ง วันนี้เรามีการแนะนำกลับมาแนะนำนะครับเราไม่ได้พูดถึงตัวนี้มานานมากแล้วผมไม่ได้พูดถึงมันมาประมาณ2เดือนแล้วนะครับก็คือตัวช.การช่างนะครับล่าสุดเทคนิคเราบอกว่าตัวนี้น่าจับตานะครับฝั่งเทคนิคเราส่งเข้าประกวดนะครับก็แนวรับอยู่บริเวณ21บาทกับ21บาท50นะครับแนวต้านอยู่23บาท50กับ25บาทนะครับแล้วก็ทรงหุ้นเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าเราดูในหุ้นในกลุ่มก่อสร้างทุกตัวเนี่ยต้องบอกว่าสเตคอนยังหาฐานไม่เจอ ITD แกว่งออกข้างแต่ช.การช่างดูทรงเหมือนเริ่มดูดีสุดนะครับแล้วผมลงมาที่รายผลประกอบการก็ต้องบอกว่า Q3 กับ Q4 เนี่ยลูกของมันเองอ่ะ cannibalize กันเองช่วยกันได้ส่วนหนึ่งคือ Q3 ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า BEM ไม่ดีเพราะว่าโดนปิดไปเต็มๆ2เดือนนะครับส่วน Q3 เนี่ย CKP ผมว่ามีโอกาสทำ record high ต้องมี 1,300 1,400 1,500 เนี่ยน่าจะเห็นได้นะครับในขณะเดียวกันไตรมาส 4 CKP ก็จะ Q on Q ก็จะแฟลตนิดๆนะครับคืออาจจะสู้ Q3 ไม่ได้อยู่แล้วเพราะน้ำมันดีมากแต่ส่วน Q4 เนี่ย BEM เนี่ยจะกลับมาดีและค่อนข้างดีมากด้วยจากปริมาณผู้ใช้ทางด่วนที่ขึ้นมาแตะ1ล้านคันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวก่อสร้างเองของช.การช่างซึ่งล่าสุดเรามีการเช็คไปนะครับต้องบอกว่าสายสีม่วงนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับต้องบอกก่อนไม่มั่นใจแต่ว่าเรามีการทำ channel check ต้องบอกว่าสายสีม่วงจะเปิดซองใน1สัปดาห์นี้เลยนะครับใน1สัปดาห์นี้เลยนะครับก็คุณอาจจะเห็นก็คือวันนี้ถึงวันอังคารวันพุธหน้าเนี่ยน่าจะเห็นซองสายสีม่วงละนะครับซึ่งจะมี6สัญญานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าช.การช่างที่เขาบอกว่าเขามีโอกาสในการที่จะได้สายสีนี้นะเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจเนี่ยจะได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าปกติงานรถไฟฟ้าเนี่ยจะเสร็จช.เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนงานอื่นๆเนี่ยเขาจะแบ่งงานกันนะแต่ว่าถ้าเป็นช.การช่างเนี่ยถ้าเป็นก่อรถไฟฟ้าเนี่ยเขาเคลมได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาได้งานในแง่ของรถไฟฟ้าซึ่งก็จะบอกของคุณว่างานรถไฟฟ้าเป็นงานที่ margin สูงนะครับ gross margin ต้องมี 7-8% เมื่อเทียบกับงานอื่นที่อยู่ประมาณ 5% ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นช.การช่างก็ติดตามกันไว้ถ้ามีการเปิดซองประมูลก็อาจจะมีการเก็งกำไรสายสีนี้ก็ได้รวมถึงเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่มีการเซ็นรถไฟทางคู่ นะครับที่ช.การช่างจับมือกับ Stecon นะครับก็จะเป็น2ปัจจัยที่เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นการเปิด upside ได้หรือเปล่านะเพราะปัจจุบันตอนนี้ช.การช่างเขายัง trade discount ตัวลูกเขาอยู่มากถึงประมาณ 25-27% ด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยแนะนำเป็นตัวช.การช่างนะครับก็ผมว่ามันค่อยๆ sideway up ขึ้นมาดูทรงมันค่อนข้างดีนะก็อย่าเพิ่งไปเล่นแรงมากก็ค่อยๆทยอยสะสมตัวนี้ไปแล้วกันสำหรับกลุ่มก่อสร้างที่ domestic เราเริ่มเห็นแล้วนะครับแบงก์เราเริ่มมาแล้วนะครับตัวproperty เราเริ่มเร่งแล้วนะครับก็จับตานะครับก็ดูว่าปลายปีนี้รัฐบาลจะมาจบด้วยกลุ่มก่อสร้างในการกระตุ้น infrastructure ตามแผนจริงๆหรือเปล่านะครับก็เราแนะนำเป็นตัวช.การช่างนะครับ